ทำไมอากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ย อากาศเมืองไทยนี่ร้อนเนาะ นี่ก็จะเข้าเดือนมิถุนาหน้าฝนแล้ว เมฆก็ครึ้ม ทำไมฝนไม่ตกเลยล่ะ สงสัยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศแบบ climate change ทำยังไงดีเนี่ย ปลูกต้นไม้ดีไหมเนี่ย เอ้าดีอะทำอะไรอยู่หรอ
เรากำลังหาวิธีปลูกต้นไม้ แต่เราไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรอ่ะ
นี่เรามีเพื่อนอยู่คนนึงชื่อด้า เราไม่ให้เขาช่วยปลูกต้นไม้ไหม
ได้สิ
ต้นไม้ที่นี่เขาเขียวขจีดีจังเลยเนาะ
ใช่
อากาศสดชื่นจัง
ใบไม้เขียวมาก
สงสัยดินเขาคงจะดีแหละป้าไปหาด้ากัน เอาด้าทำอยู่เหรอเนี่ย
กำลังปลูกต้นไม้
นี่เราเตรียมอุปกรณ์มาเต็มเลย แต่ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรได้บ้างอ่ะ เธอช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
อ๋อได้สิ ขุยมะพร้าวมีคุณสมบัติอุ้มเบาอุ้มน้ำได้ดี ทรายมีคุณสมบัติเติมอากาศให้กับดิน ถ่านมีคุณสมบัติรักษาความชื้นให้กับดิน ป้องกันการเกิดวัชพืช ดินเป็นวัสดุตั้งต้นของการเพาะปลูก มีแร่ธาตุทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต
หุยแล้วมันต้องทำยังไงเนี่ยเธอช่วยสอนเราหน่อยได้ไหม
ได้สิ
นี่เราเตรียมแก้วรีไซเคิลมาให้ด้วย
โอเค
มันต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่หรอ
ขุยมะพร้าวใส่หนึ่งส่วน
แล้วทรายล่ะ
ทรายใส่หนึ่งส่วน
แล้วดินล่ะ
ใส่สองส่วนแต่ใส่หนึ่งส่วนก่อนนะ
อ๋อ
ต่อมาเราก็จะมา
อันนี้ต้นอะไรหรอ
ต้นนางกวัก แล้วก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ใส่ถ่าน
อืม
แต่ว่าใส่ถ่านชิ้นเล็กๆนะ แล้วก็ต่อมาใส่ดินปิดท้ายนี่
แล้วไม่ต้องเจาะรูหรอ
ไม่ต้องที่สำคัญไม่ต้องรดน้ำด้วยนะ เพราะว่าวัสดุนี้อุ้มน้ำได้ดีรดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งพอ
อ๋อ ดีจัง โครงการปลูกต้นไม้ทิพย์ลดโลกร้อนด้วยบรรจุภัณฑ์รีไซเคิล
โครงการปลูกต้นไม้ทิพย์ลดโลกร้อนด้วยบรรจุภัณฑ์รีไซเคิล
สกรระดับอำเภอพระนครศรีอยุธยา
สกร.ระดับอำเภอพระนครศรีอยุธยา